สวัสดีครับ Dream Lifestyle พามาดูวิธีการเปลี่ยนรูปช่องหน้าปก YouTube ก่อนอื่นให้เราไปที่ Google Chrome หลังจากนั้นให้ ค้นหาช่องนะครับ พิมพ์คำว่า ยูทูบ ดอท คอม พิมพ์คำว่า ยูทูบ ดอท คอม แล้วกดเข้าไปมันจะมา ถึงหน้านี้ หน้าช่องของเรา หลังจากนั้นให้เรา กดที่ จุดสามจุดด้านขวา ด้านบนนะครับ ฝั่งขวาของหน้าจอแล้วให้มากดที่คำว่าเว็บไซต์เวอร์ชันนะครับเดสก์ท็อป ให้กดเป็นเครื่องหมายถูก ตรงช่องสี่เหลี่ยม พอกดเข้ามามันจะมาหน้านี้ หลังจากนั้นให้เรา ซูมเข้ามา เราจะสังเกตได้ว่า มันจะมีรูปช่องโปรไฟล์ของเราอยู่ ให้เรากดที่รูปช่องโปรไฟล์ หลังจากนั้น ก็ให้กดที่ช่องของคุณ พอกดเสร็จปุ๊บ มันก็จะ ให้เราสังเกตมันจะมีช่องสี ฟ้าอยู่สองช่องก็คือการปรับแต่งช่องและ จัดการวิดีโอ ให้เราเข้าไปที่ปรับแต่งช่อง แล้วก็รอ หลังจากนั้นมันก็จะ ขึ้นมานะครับ ขึ้นมาหน้านี้ให้เรา กดไปที่การแสดงแบรนด์ปุ๊บ พอกดเข้ามาหน้านี้มันก็จะเป็นในลักษณะนี้ให้เราไปที่ ตัวกลางนะครับ อันแรกมันจะเป็นโปรไฟล์ อันที่สองมันจะเป็น รูปหน้าปก ให้เรากดเข้าคำว่าเปลี่ยน แล้วก็เข้าไปค้นหา ค้นหารูป อันนี้เข้าไปที่แกลเลอรี่นะครับ หลังจากนั้นก็เลือกรูปที่เราตั้งไว้ มาใส่ รูปที่เราปรับแต่ง จัดแต่ง ที่ เราแต่ง เราจะเอามาใส่นะครับ ก็ให้เอานำมาใส่ หลังจากนั้นมันจะขึ้นมาหน้านี้ เราก็กดเสร็จ เสร็จปุ๊บ ก็เป็นการเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ เป็นอันเสร็จพิธี ยังไม่เสร็จนะครับ อีกขั้นตอนสุดท้ายก็ขออภัยนะครับ ให้เรา มากดคำว่าเผยแพร่นะครับ นี่คือขั้นตอนสุดท้าย หลังจากนั้นก็รอมันอัปเดต เสร็จปุ๊บ การเปลี่ยนรูปหน้าปกของช่อง YouTube ของเรานะครับ ก็เป็นอัน เสร็จพิธี หลังจากนั้นเรามาตรวจสอบอีกว่า หลังจากที่เราเปลี่ยนไปแล้วมันใช้งานได้ไหม แล้วก็กด เข้าที่ดูช่อง นี่ครับ เราเปลี่ยนเรียบร้อยนะครับ มันขึ้นมาเรียบร้อยแล้ว Dream Lifestyle นะครับ นี่ เป็นอันเสร็จพิธีนะครับสำหรับการเปลี่ยน รูปช่อง ยูทูป ง่ายๆ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ และ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ